สวัสดีครับผมพี่น้องตอน เย็นๆเนาะครับผมลุงทองก็ได้เอาน้ำ หนึ่งถังเนาะครับผมนี่พี่น้อง กับไอ้ผักบัวเนาะครับผมมาหด เนาะครับผมหดไอ้ ท่อนพันธุ์มันไว้เนาะพี่น้องนี่ท่อนพันธุ์ที่ลุงทอง ได้เก็บซ้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะพันธุ์อีเหลืองหน่อยเนาะครับผมนี่ ลุงทองย่านเพิ่นตายก่อน <laughs> เนาะย่านเพิ่นตายก่อนได้ปลูกเนาะพี่น้องลุงทองก็เลยเอาน้ำมาหดเพิ่นไว้เนาะครับพ่อเพิ่น ได้ปรุงใบเนาะพี่น้องเนาะปรุงใบขึ้นก็ เฮาก็สิได้พันธุ์ที่ต้นสดขึ้นเนาะพี่น้องเวลาปลูก เนาะครับผมก็สิบ่ได้ต้นแห้งๆเหี่ยวๆเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ต้นสมบูรณ์ สดชื่นเนาะครับเอาปลูก ก็ดีอยู่พี่น้องเนาะครับผม ปล่อยใบก็แห้งโพดพี่น้องแดดแห้งพี่น้อง บ่มีฝนตกดอกครับผม พี่น้องมีแต่แดดกับฮ้อนเนาะครับผมนี่ตอนนี้ บ้านลุงทองเนาะครับผมก็มาหดกะ พ่อซุ่มๆพี่น้องเนาะครับผมหดไว้ไปเรื่อยๆให้เพื่อน เนาะครับผมเพื่อนก็เริ่มแตกตาออกแล้วแหละพี่น้อง เริ่มแตกตาแตกกิ่งออกแล้วล่ะเนาะครับผม ก็พอได้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะยามฝนตกมา เดือน มีนาเมษาเนาะครับผมหาฝนตกมาครับพอได้ปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมกับพื้นที่ทั้งหมดก็3 ไร่แล้วพี่น้องนี่ เนาะครับผมพื้นที่ทั้งหมดนี่ก็3 ไร่ นะครับผมก็คงจะปลูกพอดีอยู่พี่น้องลุงทองกับไอ้ลุงทองก็บ่ได้ปลูกที่นะครับผมปลูกค่อนข้างที่ห่างในจังน้อยเนาะครับผม เม็ด20คูณ80เซนเนาะครับผมเม็ด20คูณ80ก็ประมาณนั้นแหละครับผมพี่น้องลุงทองมักปลูกสำนันเนาะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับผมเอา <coughs> คลิป <coughs> ต้นคำๆมาฝากพี่น้องนะครับผมมา หด ต้นมันสำปะหลังไว้ทำพันธุ์ไว้ปลูกเดือน มีนาเมษามาเนาะพี่น้องเนาะหามีฝนตกกะขอสวัสดีซ้ำนี้แหละครับผมพี่น้อง นะครับผมขอสวัสดีครับ